วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
มาพูดถึงแฟนวอลเลย์บอลตัวจริงกันหน่อยดีกว่าแม้ช่วงนี้นะคะ กระแสในการเชียร์กระแสในการแบบว่าส่งกำลังใจให้กับนักตบลูกยางสาวไทยยังอยู่ เพราะฉะนั้นมาดูคนนี้เลยค่ะ ที่เรียกว่าเป็นแฟนวอลเลย์บอลตัวจริงกับรัศมีแข
โอ้โห
พูดถึงการมีการแข่งขันวอลเลย์บอลทีไรขาดชื่อรัศมีแขไปไม่ได้จริงๆ
ใช่ เพราะว่าคนนี้ถือว่าเป็นตัวจริงมาก ๆ นะฮะ ชื่นชอบในกีฬาวอลเลย์บอลมาก ๆ แล้วการแข่งขันในครั้งนี้ครับ กับวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ครับ เจ้าตัวเนี่ยก็ถือโอกาสนี้แหละครับ บินไปเชียร์ทีมชาติไทย สนามแรกที่เจ้าตัวบินไปนะครับ ก็คือที่ฟิลิปปินส์นะฮะ
ค่ะ
ไปเชียร์ทีมชาติไทย แล้วก็คอยดูแลในเรื่องของการเสิร์ฟอาหารต่าง ๆ นานา ให้กับนักตบลูกยางสาวไทยแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะอยากได้อะไร รัศมีแขจัดให้ตลอดเลยครับ
แล้วเขาทำแบบไม่ได้ออกสื่อนะคุณผู้ชมทำขนาดนี้ก็เลยยอมรับตามตรงเลยว่าก็หลงรักกีฬาวอลเลย์บอลน่ะแล้วก็ชอบเล่นกีฬาวอลเลย์บอลด้วยนะคะแล้วมีโอกาสได้เห็นถึงความทุ่มเทของนักกีฬาทุกคนที่เรียกว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยนะคะต้องผ่านอุปสรรคมาเยอะมากๆแล้วก็ในฐานะคนรักนักตบสาวไทยเนี่ยรัศมีแขบอกว่านักกีฬาไทยของเราเซตนี้เนี่ยทัศนคติดีมากนะ
ใช่ครับ ทัศนคติดีจริง ๆ ครับ ไม่ว่าผลออกมาเนี่ยจะแพ้หรือจะชนะนะครับ จะถูกวิพากษ์วิจารณ์นะฮะจากต่างชาติหรือว่าภายในประเทศไทยเองบวกลบ โอ้ถือว่านักกีฬาทีมชาติไทยชุดนี้คิดบวกเสมอครับ
เขามีพลังบวกฮะแล้วส่วนตัวเราเองด้วยพอถามว่าทำไมเราถึงต้องทำขนาดนี้บางคนก็หาว่าเราเอากระแสเราต่างๆก็เพราะมันมีสิ่งตรงข้ามอยู่ก็เพราะมันมีคนที่โจมตีอยู่อย่างเงี้ยแขที่รักวอลเลย์บอลนะฮะก็เลยต้องการเป็นพลังบวกไม่รู้ว่าเติมเต็มมากน้อยแค่ไหนแต่อย่างน้อยมันก็น้องๆก็รู้ว่าเอ้ยยังมีเรานะที่คอยเป็นพลังบวกที่ยังคอยเป็นกำลังใจให้น้องๆก็ไม่ได้หมายความว่าพอเห็นพอเจออะไรแล้วพรุ่งนี้จะไม่แข่งหรือว่าอะไรเขารู้หน้าที่ดีฮะเขามีความตั้งใจแล้วเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรเขาโฟควรโฟกัสกับตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นแค่ว่ามันน้องๆเนี่ยผ่านไปได้ว่าเก่งสบายมากเลยบีมเดินมาหลังจากแมตช์ญี่ปุ่นเราเห็นเราก่อนจะขึ้นรถเราบอกว่าขอโทษเราบอกขอโทษอะไรผิดอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรผิดวันนี้สนุกมากไม่มีความผิดอะไร เล่นต่อไปเล่นในแบบฉบับของเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆต่อไปวอลเลย์บอลแพ้ชนะเราไม่รู้มันต้องมีทีมหนึ่งที่ชนะอยู่ละเพราะฉะนั้น เล่นต่อไปทำให้ดีที่สุดแค่นั้นพอแล้วก็รักษาตัวเอง
นี่แหละครับโอ้
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะขอโทษทำไมขอโทษเรื่องอะไร
น่ารักนะ เออ ใช่
เล่นต่อไปสนุกแล้ว
ทำหน้าที่ของตัวเองดีอยู่แล้ว และตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่านี่ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์จริงๆ ที่ทีมชาติไทยของเราเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย
ค่ะ
แค่นี้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้แฟนๆนะฮะวอลเลย์บอลเอาใจช่วยส่งแรงใจเชียร์เขานะฮะ เพราะวันนี้จะทำการแข่งขันนะในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเจอกับเจ้าภาพตุรกีนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางหน้าจอช่องวัน
ค่ะ
สามสิบเอ็ด ครับ ตอนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีหรือว่า สี่ทุ่มสิบห้า ส่งแรงใจแรงเชียร์และอย่าลืมติด แฮชแท็กวันตบแห่งชาติด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ